นี่ครับผมผัดกะเพรา เล็บมือนางครั้งแรกแล้วก็ฝีมือเจียวไข่ของใครนะ
พลฟุกครับ
พลฟุกครับนี่ครับ ผัดครั้งแรกนะครับน้ำไหลไปหน่อยเอาลุย จ้ากินก่อนบ่
จะกินก่อนนะครับ
เอาจ้ากินก่อนนะ ทำแรงแห้งหมาน ลุย
อืม
นี่ครับประสบการณ์ก็คือ เราต้องปรุงน้ำก่อน ใช่ไหม
ครับ
ปรุงน้ำก่อนแล้วก็พอน้ำได้ที่ปุ๊บผัดเอาขึ้นเลยใช่ไหม น้ำมันยังไม่ออก เอา ซ่อน เมื่อวานได้กินดีขมเป็นไงบ้าง
อ้วกครับ อ้วก สุดยอด
สุดยอดเลย พรุ่งนี้อะไรวะ
เขารู้เปลี่ยนฝั่งว่าจากฝั่งยังไง
ไม่ได้เอาน้ำเลยไง
นี่ครับ ก็มีพี่คนหนึ่งคอมเมนต์มาว่า ผมจำได้อยู่นะครับให้ทำอาหารใต้ให้แม่ดูหน่อย ผมขอเป็นการบ้านนะครับเดี๋ยวผมไปจัดการให้ครับ ผมเป็นคนวัฒนธรรมอาหารใต้อีหลีแต่ผมที่เห็นในเบื้องครับ นี่เพชรเจริญ
ครับ อร่อยครับ
ตอนนี้ความรักเป็นไง
puppy love ครับ
หวาน
ฮะ
กำลัง puppy love ครับ
เจี๊ยบ
ไม่มีครับ
หวานเจี๊ยบ
จริงว่า <laughs> เป็นไงกลับบ้านนาพุก
นอนอย่างเดียวครับ
โอ้มีป้อนมือกล้องด้วย มือกล้องขอเสียงหน่อยมือกล้อง
มือกล้องไม่ได้กิน อร่อยเลยครับ
ฝนตกแล้วครับมันนี้อยู่กันง่ายๆ เป็นครั้งแรกครับบ่เคยเห็นกับประสบการณ์ ได้ความรู้นะครับได้ความแซ่บ อาจจะไม่ถูกปากก็ นี่คือประสบการณ์เขาอยากลองสิ่งใหม่ๆ อยากเห็นสิ่งใหม่ๆว่ามันทำยังไง มีคนคอมเมนต์มานะครับว่า เขาคอมเมนต์มาว่า ใส่อย่างนั้นล่างกระทะคือไม่แท้ว่าซั่น ต่อเขาเด้
อาหารครับ
<laughs> แต่ทหารขัดครับ กินแล้วน้องๆก็ผัดเปลี่ยนกันครับบางคนก็เก็บจานล้างถ้วยล้างกระทะหนาทีเก็บของเก็บยังครับ
แบ่งไป แบ่งไป
มันไม่กึบไม่กับเท่าไหร่เนาะ พอกินได้ แต่สู้ไก่ต้มโค้งไม่ได้หรอก
เอาไหมมือกล้อง
เอาก็เลยครับ
เนี่ยยักษ์กลับบ้านมาความรักสดใสไหม
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เกือบโดนขัง
ยังไงไม่สดใสยังไง ว่าแล้วเนี่ยประสบการณ์ทหารครับ กลับบ้านไปทำอะไรนอนหมอนแตก
ไม่ครับ
เป็นยังไง
ก็ทำหลายอย่างอยู่ครับ
ทำอีหยัง นอนก่อนเมีย <laughs> โอ้กินเลยแซ่บเลยวะ นี่ครับน้องๆได้กินนะครับ โอเคครับผมขออนุญาตกินข้าวกันนะครับนี่ครับก็ ครั้งแรกที่ลองทำดูก็ได้ความรู้ตรงที่ว่าเราต้องผัดน้ำก่อน ถ้าปรุงน้ำไม่ได้อย่าเพิ่งเอาตีนไก่เอายังเล็บมือนางลงใช่ไหม
ใช่
น้ำจะออกเราต้องปรุงให้ได้ปุ๊บเราเอาตักปุ๊บผัดเลยโอเคครับเรียบร้อยครับบ๊ายบายหน่อย
See you.